สวัสดีครับก็เสียงที่ได้ยินก็คือไม่ได้ผ่านอะไรเลยนะครับ นอกจากแอมป์ตัวนี้นะครับ NUX นะครับMighty Lite BT นะครับ บางคนอาจจะออกเสียงว่านักนะครับ นี้มีทั้งหมด3 Channel นะครับ ตอนนี้อยู่ปุ่มแดงนี้จะเป็น Distortion นะครับ ถ้าเกิดปุ่มสีเขียวนี่ก็เป็นเสียง clean เสียง clean นี่คือไม่มีเอฟเฟกอะไรเลยนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตปิด Delay Reverb ก่อนนี่เสียง clean pure ๆเลยนะฮะ เสียง clean ผมมองว่ามันน่าจะคู่กับ reverb ผมแอบใส่ reverb ไปนิดนึงนะฮะ ให้มันมีมิตินะ นะครับ ถ้าอยากได้เสียงแตกก็กดอีกครั้งหนึ่งเป็นสีส้ม ตัวนี้จะเป็นโหมด Overdrive นะ จะเป็นเสียงแตกอ่อนๆ นะฮะลองที่โหมด Overdrive แล้วเปิดเสียง gain ให้สุดนะ ดูที่มันจะแตกแค่ไหน ก็ถือว่าแตกแรงเหมือนกัน กดอีกครั้งทีนี้ แตกเลยนะฮะ นะครับคร่าวๆทีนี้ไอ้ปุ่มสุดท้ายเนี่ยมันก็เป็นเสียง delay นะครับ พอปรับมาที่ delay เนี่ยมันจะมีไฟกระพริบตรงเนี้ยมันจะเป็นการ tap ค่า delay นะครับ ผมเปิด delay ดังๆนะฮะจะได้ยินชัดๆสมมุติผม tap ที่ความเร็วประมาณนี้ปึ๊กปึ๊กมันก็จะตามผมนะ เสียง delay มันก็จะยาวตามนี้ ลอง tap เร็วๆ delay มันก็จะสั้นตามนี้นะเร็วไปหน่อยนะ สำหรับใครที่ซีเรียสกับ delay ที่ต้องการให้มันตรงกับจังหวะเพลงก็ใช้อันนี้ได้เลยทีนี้มาโหมด reverb นะครับ reverb ก็ประมาณนี้นะฮะ แล้วที่สำคัญแอมป์ตัวนี้มัน มี Bluetooth นะครับเอาไปเป็นลำโพงคือเปิดฟังเพลงก็ได้นะแล้วก็นี่มีตัวนี้ด้วยนะครับ ก็พูดง่ายๆเสียบ USB ได้เลยนะครับ แล้วก็ยังชาร์จแบตได้ด้วยนะเรื่อง ผมว่าครบครันเลยนะเดี๋ยวผมรีวิวเสียงแตกอีกทีนะผมชอบเสียงแตกตู้นี้มากเลยผมว่ามันได้เนื้อมาก